ระหว่าง Time Frame ใหญ่กับ Time Frame เล็กนะครับ เราควรจะใช้ทุก Time Frame เลยไหมในการเข้าวิเคราะห์การเทรดนะครับเอาไปจริงแล้วนะครับ เราต้องใช้ทุก Time Frame นะ แต่ว่าแต่ละ Time Frame มันก็จะมีความสำคัญไม่เหมือนกัน มันบอกรายละเอียดที่ไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวงั้นคลิปนี้แหละ เดี๋ยวผมก็จะมาบอกความแตกต่างแล้วก็ความสำคัญเนาะว่า Time Frame นี้บ่งบอกอะไร Time Frame เล็กย่อยลงไปเนี่ยมันให้ความสำคัญกับอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันในคลิปนี้เลย ก่อนจะไปรับชมเนื้อหานะครับก็ฝากติดตามทุกช่องทางของ Investisia Academy ไว้ด้วยนะครับ ในช่องนี้นะครับก็จะมีรายการไลฟ์สดเช้าแล้วก็ตอนค่ำนะครับก็คือรายการ Morning เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ Night เอฟ เอ็กซ์ นั่นเอง ส่วนใครที่ต้องการศึกษาการเทรดนะครับก็จะมีคอร์สเรียนสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ แล้วก็ถ้าใครอยากจะต้องการศึกษาเพิ่ม skill ในการเทรดมากขึ้นทำกำไรให้ดีขึ้น หรือว่าสร้างกำไรให้เป็นกอบเป็นกำมากขึ้นนะครับก็ฝากติดตามคอร์สเรียนต่างๆของ Investisia Academy ไว้ด้วยนะครับส่วนใครกำลังมองหาโบรกเกอร์ดีๆ spread ต่ำๆนะครับก็ฝาก HFM ไว้ด้วยนะ HFM นะครับก็จะมีหลายประเภทบัญชีนะครับบัญชีโปรเซนพรีเมียมนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับโบรกนี้มีโปรโมชั่นฝากเงินได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะก็ถ้าใครสนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับโบรก HFM นะครับก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยคำถามคือเราควรเทรดทุก Time Frame เลยไหม Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง เอ็ม สามสิบ เอ็ม สิบห้า เอ็ม ห้า เอ็ม หนึ่ง โอ้จะเทรดทุก Time Frame เลยเหรอพอไม่จริงแล้วไม่จำเป็นครับทุกคน เราแค่หยิบจับ Time Frame ที่มันสำคัญมานะครับ อย่างเช่น High Time Frame อ่ะทุกคนดู Time Frame ใหญ่นะครับ Time Frame ใหญ่ก็จะเป็นพวก เอช โฟร์ เอช วัน Time Frame Day ส่วน Low Time Frame Time Frame เล็กนะครับ ก็จะเป็นพวก เอ็ม สิบห้า เอ็ม สามสิบ เนี่ยคือหยิบจับมานะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้หมดทุกอย่างนะ คือจริงๆแล้วนะครับ ถ้าระบบเทรดเนี่ยเราแต่ละระบบเทรดเนี่ยมันใช้ไม่เหมือนกันนะครับ ผมจะยกตัวอย่างในกรณีของผมก็แล้วกัน ผมเนี่ยใช้ระบบเทรดที่ชื่อว่า Breakout Trade นะครับซึ่งระบบ Breakout แน่นอนต้องใช้ High Time Frame High Time Frame เพื่อดูอะไรอย่างแรกครับ คือจะต้องดูเทรนด์นั่นเอง ซึ่งดูเทรนด์นะครับ สมมติว่าตลาดบ่ายนี้นะครับเป็นลักษณะเทรนด์ขาขึ้น เราก็ต้องเทรด buy ตามเทรนด์นะครับ เราก็ต้องเข้าไปที่ Time Frame เล็กลง เพื่อที่จะดูอะไร เราก็ต้องดูการ รายละเอียดการวิเคราะห์นั่นเองนะครับ ถ้าสมมติว่า Time Frame ใหญ่เนี่ยอย่างเช่น สี่ ชั่วโมงเป็นแท่ง bullish นะครับ เป็นแท่ง bullish เราก็ต้องไปดูรายละเอียดใน Time Frame เล็กมากขึ้น อย่างเช่น เอ็ม สามสิบ เราจะหาจุดเข้า buy ตรงไหนได้บ้างครับ นี่แหละคือความสำคัญ มันจะต้องเชื่อมสัมพันธ์กันนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับ Time Frame ใหญ่เนี่ย ถ้ามันเป็นแท่ง bullish หรือว่าเป็นแท่งขาขึ้น มันจะเป็นการ confirm ขาขึ้นได้ค่อนข้างดีมากนะครับ อย่างเช่นแท่ง หนึ่ง ชั่วโมง เป็นแท่งลักษณะแท่ง bullish นะครับ มันก็มีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นไปได้ง่ายมากกว่า low time frame ซะด้วยซ้ำนะครับ หลายคนอาจจะเคยเจอ เอ็ม ห้า ไปแท่ง bullish เอ็ม สิบห้า ไปแท่ง bullish ทำไมอยู่ดีๆกราฟทุบลง เพราะว่า High Time Frame เนี่ยมันไม่ใช่แท่ง bullish ไงครับ อย่างเช่นเป็นแท่ง เอช วัน ถูกไหม ถ้าเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดู ยกตัวอย่างเช่นนะครับ แท่งนี้เป็นแท่ง เอช วัน นะ เป็นลักษณะของแท่ง bearish หรือว่าแรงเทขายนั่นเอง หลายคนน่าจะเคยเจอประสบการณ์นะครับ เทรดใน เอ็ม สิบห้า เทรดอยู่ดีๆครับเอ้ย เราเจอและแท่ง bullish ยังไงมันน่าจะมีโอกาสกลับตัวขึ้นแน่นอน อันนี้คือความความคิดนะ กราฟเนี่ยน่าจะกลับตัวขึ้น แต่ความเป็นจริงครับกราฟทุบลงมา กลายเป็นลักษณะแท่งสีแดง อ่ะ มันเกิดเพราะอะไร เพราะว่า High Time Frame มันเป็น bearish trend นั่นเอง เลยส่งผลให้ Time Frame เล็กเนี่ย หลายคนอาจจะมอง buy แต่ความเป็นจริงแล้วกราฟมีโอกาสทุบลงสูงมากนะครับ เพราะว่าพี่ใหญ่มันยังไม่ไป น้องตัวเล็กๆ มันจะไปได้ยังไงนะครับ ดังนั้นแล้วถ้าจะให้เป็นขาขึ้น พี่ใหญ่ก็ต้องเป็นแท่ง bullish ด้วยนะครับเนี่ยจะต้องเป็นแท่งลักษณะแท่งสีเขียวนะครับ เป็นลักษณะเทรนขาขึ้นที่ชัดเจนเนี่ยจะต้องเป็นแท่งลักษณะแบบนี้ มันถึงจะมีโอกาสส่งผลให้ low time frame อย่างเช่น เอ็ม สิบห้า หรือ เอ็ม ห้า หรือ เอ็ม หนึ่ง เนี่ยมีโอกาสกลับตัวขึ้นไปได้ง่ายๆมากขึ้นนั่นเองนะครับ นี่คือเหตุผลหลักสำคัญนะครับ ส่วนข้อต่อไปนะครับก็จะเป็นในเรื่องของแนวรับแนวต้านครับ High Time Frame จะมีแนวรับแนวต้านที่แข็งแรงเสมอ หลายคนที่เทรด Demand Supply อาจจะสงสัย เอ้ยทำไมเรา buy ตรงนี้ทำไมกราฟมันทะลุลงไปล่ะอ่ะอย่างเช่น ตรงกราฟประมาณนี้นะครับเนี่ยเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่า เอ้ย ตรงนี้น่าจะเอาอยู่แน่เลยแนวรับตรงเนี้ยอย่างแนวรับตรงเนี้ยรอ buy ตรงนี้ครับ สุดท้ายความเป็นจริงครับ เกิดขึ้นมาปั้งทุบลงมา เพราะว่าอะไรครับ แนวรับนี้มันไม่ใช่แนวรับสำคัญ เพราะว่ามันเป็นแนวรับของ low time frame แนวรับของ high time frame มันอาจจะอยู่ด้านล่างก็ได้เนี่ยเนี่ยด้านล่างตรงเนี้ยโซนนี้ทั้งโซนเลยนะครับเนี่ยอาจจะเป็นแนวรับของ high time frame ก็ได้นะครับ ตรงนี้อาจจะยังไม่ใช่แนวรับที่สำคัญของ low time frame หรือว่า high time frame ก็ได้ สุดท้ายกราฟ หลายคนรอ buy ตรงนี้ เพื่อคาดคาดหวังว่ากราฟจะกลับตัวขึ้น ความเป็นจริงคือกราฟทุบลงต่อ และก็ยังคงลงเรื่อยๆ เห็นไหมครับ เพราะว่ามันไม่ใช่แนวรับแนวต้านที่สำคัญ แนวรับแนวต้านสำคัญจะอยู่บน High Time Frame เสมอนะครับ อย่างเช่น เอช โฟร์ เอช วัน ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ เอ็ม สามสิบ ลงไป ผมมองว่าไม่ใช่แนวรับสำคัญนะครับ ดังนั้นต้องดูให้ดีๆ สิ่งสำคัญต่อไปนะครับ แน่นอนครับ เราก็ต้อง คือข้อดีของ Time Frame เล็กอ่ะ มันจะหาจุดเข้าเทรดที่แม่นยำมากขึ้น ถ้าเราจะไปดู Time Frame ใหญ่ จะไปเทรด Time Frame ใหญ่ เราจะไปหาจุดเข้าจาก Time Frame ใหญ่แบบนี้มันยากครับ แน่นอนเราก็ต้องหาองค์ประกอบโดยรวมก่อนภาพใหญ่ก่อน ถ้าภาพใหญ่มันเป็นทรงขาขึ้น เราก็ต้องไปที่ Time Frame เล็ก เพื่อหารายละเอียดการวิเคราะห์ จากนั้นก็หาจุดเข้าที่แม่นยำมากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวผมจะลองหาตัวอย่างให้ดูนะ ผมก็ต้องดูเทรนด์ใหญ่ก่อนนะครับ อย่างเช่นไปที่ เอช โฟร์ เอช โฟร์ ลักษณะกราฟแบบนี้เป็นยังไง อ่า เป็น bearish trend ผมก็ต้องหาจังหวะ sell สิครับ หรือถ้ากราฟมันเป็นลักษณะการกลับตัวขึ้น ก็สามารถ buy ได้ เพราะว่ามันอาจจะลงมาในรับสำคัญก็ได้เพื่อที่จะกลับตัวขึ้นนะครับ แต่ในกรณีแบบนี้แนวรับสำคัญเนี่ย มันก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ หรือว่าด้านล่างก็ได้นะครับ มี สอง จุด อาจจะตรงนี้เอาไม่อยู่ไหม ถ้าไม่อยู่ก็คงต้องด้านล่างเนี่ยถ้าสามารถเบรกแนวรับตรงนี้ไปได้ โอกาสที่มันจะลงมาด้านล่างก็สูงมากเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นต้องเช็ค High Time Frame ก่อนนะครับ จากนั้นก็ต้องไปดู Low Time Frame นะครับ เอช วัน เอช วัน ก็จะเป็น High Time Frame อยู่นะอ่า เอช วัน เนี่ยยังอยู่แนวรับนะ ยังคงอยู่ยืนบนอยู่บนแนวรับได้นะครับ ดังนั้นถามว่าเทรด sell ได้ไหม จะไปเทรด sell ได้ยังไง เพราะว่ากราฟมันอยู่แนวรับนะครับ มันก็ต้องหาจังหวะ buy ขึ้นไปนะครับ ซึ่งเราก็ต้องดู time frame ใหญ่อย่าง เอช วัน ว่ามีสัญญาณกลับตัวขึ้นไหม ถ้ามีก็ต้องเข้าไปที่ time frame เล็กเพื่อหาจังหวะเข้าเทรดนะครับอ่ะก็ต้องดูครับสัญญาณเป็นยังไงอ่ะอย่างเงี้ยถามว่ามีโอกาสลงต่อไหม ก็ต้องดูว่ามันเป็นเวลาเท่าไหร่นะครับ เวลา high high volume ไหมครับอ่ะอย่างเงี้ยเนี่ยเริ่มมีสัญญาณกลับตัวแล้ว อยู่ตรงแนวรับด้วยนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับเราก็ต้องไปที่ low time frame นะครับ หรือว่าไปดู เอช โฟร์ ก่อน เอช โฟร์ เป็นยังไงบ้างอ่ะ เอช โฟร์ เนี่ยมีลักษณะ bullish แล้ว แบบนี้ก็มีโอกาสกลับตัวขึ้นได้นะครับ เพราะว่า high time frame มันเริ่มมาแล้วนะครับ จากนั้นก็ต้องไปดูที่ เอ็ม สามสิบ ครับ เอ็ม สามสิบ ก็ต้องเป็นลักษณะที่มีสัญญาณกลับตัวด้วยนะครับ อย่างเช่นแท่งนี้นะครับ แท่งนี้สามารถ break high แท่งก่อนหน้าได้ มันก็มีโอกาสสูงมากนะครับ ที่จะกลับตัวขึ้นไปด้านบนได้ เช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยคือต้องดูเทรนด์ใหญ่ก่อน ถ้าเทรนด์ใหญ่ใน เอช วัน เอช โฟร์ เป็น bullish trend ยังไง time frame เล็กมันก็ต้องไป bullish trend เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าพี่ใหญ่ไปทางไหน น้องเล็กก็จะไปทางนั้นด้วยนะครับอย่างเช่นแบบเนี้ยเนี่ยกราฟก็มีโอกาสขึ้นต่อ เพราะว่าพี่ใหญ่มันไปต่อครับ เอช วัน เอช โฟร์ ขึ้น เอ็ม สามสิบ ก็ต้องขึ้นด้วย ก็ต้องเทรดหน้า buy ขึ้นไปนั่นเองครับ นี่แหละครับคือความสำคัญของ High Time Frame และ Low Time Frame นะ ทุกคนถามว่าต้องใช้หมดเลยไหม คือความเป็นจริงแล้ว มันไม่ต้องใช้หมด แต่ใช้ Time Frame เท่าที่จำเป็น คือหลายคนน่ะใช้ทุก Time Frame เลย ผมมองว่าไม่ควรนะครับ เราควรที่จะลดขั้นตอนการวิเคราะห์ให้ได้มากที่สุด อะไรที่ไม่จำเป็นต้องตัดออก อย่าเอาพลังงานไปสิ้นเปลืองกับสิ่งที่ไม่จำเป็นครับ อย่างเช่นวิเคราะห์ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ห้า เนี่ยไม่ต้องไปวิเคราะห์ไม่ต้องไปลงลึกขนาดนั้น เพราะว่าคือ Time Frame เล็ก โอกาสผิดพลาดมันสูง กราฟมัน fake out สูง มันหลอกคุณได้ง่ายมากขึ้น อย่างเช่น เอ็ม ห้า เอ็ม หนึ่ง เนี่ย คือมันก็มีระบบเทรดที่เหมาะกับสิ่งนั้น แต่ว่าผมมองว่าถ้าจะมาเทรดระบบ confirm ผมมองว่า เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ห้า ไม่เหมาะสมครับ ต้องไปที่ High Time Frame ไปเลย เอ็ม สามสิบ เอช วัน เอช โฟร์ ไปเลยดีกว่านะครับ มันง่ายต่อการเทรด แล้วก็มีโอกาส win rate สูงด้วย ซึ่งทุกระบบบนโลกนี้นะครับ แน่นอนก็ต้องใช้ เทรนใหญ่ High Time Frame เนี่ยในการ confirm trend นะครับเป็นเทรนขาขึ้นไหมก็ต้อง buy ตามเทรดที่ทางเป็นขาขึ้นนั่นเองทุกระบบใช้หมดนะครับส่วน time frame เล็กทุกระบบก็ต้องใช้ครับเพื่อดูรายละเอียดการวิเคราะห์หาจุดเข้าที่แม่นยำมากขึ้นหาจุดวางให้ sell ที่ดีขึ้นจุด ที พี ที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับนี่แหละก็จะเป็นหลักๆเนาะ time frame ใหญ่ time frame เล็กต้องใช้ในการวิเคราะห์ไหมคำตอบคือใช่ครับแต่ว่าไม่จำเป็นต้องใช้ทั้งหมดส่วนใครนะครับที่ต้องการศึกษาระบบเทรดให้ดียิ่งขึ้นนะครับอยากจะพัฒนาระบบเทรดให้ทำกำไรได้ดียิ่งขึ้นหรือว่าเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่เริ่มต้นศึกษาการเทรดอยู่นะครับก็ฝากคอร์สเรียนของ Investisia Academy ไว้ด้วยนะครับก็จะมีคอร์สเรียน Basic Course นะครับ Project Zero to Hero อันนี้สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับส่วนใครที่อยากจะพัฒนาระบบเทรดอยากจะทำกำไรให้ดียิ่งขึ้นผมแนะนำคอร์ส Breakout Trade Concept หรือจะเป็น เอส เอ็ม ซี ก็ได้ครับนี่แหละก็จะมีสองระบบในสถาบัน Investisia Academy ครับหรือว่าใครสนใจอยากเปิดบัญชีก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยกับ โบรกเกอร์ HFM นั่นเองถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องทุกช่องทางเลยนะครับของ Investisia Academy นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ